ถึงตาฉันจะมืดมิด ก็ยังยึดติดกฎกติกา เวลาที่ต้องใช้เส้นทางก็ต้องขอฝากผู้ขับขี่ยวดยานที่ผ่านมาผ่านไป อย่าทำใจให้บอดเท่านั้นพอ ทีมงานอย่าทำทำหน้าที่รณรงค์เพื่อสังคม เพื่อให้เป็นสังคมที่เห็นอกเห็นใจกัน เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข วันนี้ผ่านมาแถวโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพถนนราชเทวีช่วงเวลาบ่ายสี่โมงกว่าๆหลังเวลาเลิกเรียน นักศึกษาผู้พิการทางสายตาส่วนใหญ่จะใช้ทางม้าลายหน้าสถานศึกษาเวลาข้ามถนน นับตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากโรงเรียน นี่คือสิ่งที่ท้าทายที่พวกเขาต้องมาเสี่ยงภัยเกือบทุกวัน ไหนจะมีมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นมาวิ่งบนบาทวิถีผ่านหน้าโรงเรียน ป้ายที่เห็นอยู่เนี่ยคงไม่ขลังพอสำหรับคนที่หัวใจบอดสนิทถึงได้ปฏิบัติแบบนี้ บางคันยังขับขี่ด้วยความเร็วโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องผู้พิการทางสายตา ต้องขอบอกกันตามตรงว่าไร้จิตสำนึกขั้นรุนแรงครับ
ผมก็เดินอยู่ปกติครับมีเสียงมอไซค์มาผมถือว่านั้นเป็นทางเท้าผมไม่หลบ แต่ไม่มีหนำซ้ำมาบีบแตรไล่เหมือนบนถนนนะครับอยากจะบอกว่า ตรงนี้เป็นหน้าโรงเรียนสอนคนตาบอดครับคือ ไม่อยากที่ไม่ไม่ต้องสงสารนะครับไม่ต้องสงสารคนตาบอด แต่ว่า ผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะทั้งหลายครับ ควรพยายาม ทำตามมารยาทของกฎจราจรมีวินัยในการขับรถ
คนที่เขาบกพร่องการมองเห็นยังอย่างรู้ว่า ทางเท้าข้ามทางม้าลายอยู่ตรงไหนแต่ในทางกลับกันคนที่สายตาดีกลับเห็นแก่ตัวอย่างไม่น่าให้อภัยอย่างนี้เรียกว่าบอดสนิททั้งกายทั้งใจมองไม่เห็นความปลอดภัยของผู้อื่น อย่างนี้เรียกว่าจิตใจพิการล้วนๆครับคุณพี่คนตาดีแต่มีพฤติกรรมที่พิการถาวรก็ต้องบอกกันตรงๆว่าอย่าอย่าทำ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำทีวี